วันเกิดภรรยาไปเป็นยังไงบ้าง
อา เพิ่งครบ สามสิบ กันไปครับ เมื่อวันที่ สามสิบ ที่ผ่านมานี่เอง ก็จริง ๆ แล้วก็เป็นวันที่ ก็เป็นคล้ายวันคล้ายวันเกิด ก็เติมความหวานให้กันนิดหน่อย ก็ถือว่าเป็นอีก อีกวันหนึ่งซึ่งสำคัญสำหรับในชีวิตเขา อะไรงี้
ได้มีโอกาสพาเขาไปเที่ยวที่ไหน
เซอร์ไพรส์อะไรบ้างเปล่า
เอ่อ ไม่มีเซอร์ไพรส์อะครับ คือเป็น ผมเป็นคนที่ไม่ ไม่มี ไม่ค่อยเซอร์ไพรส์ใครเท่าไร กลัว ส กลัวโดนเซอร์ไพรส์กลับ กลัวว่าเซอร์ไพรส์ไปแล้วเขาไม่ชอบ อะไรอย่างงี้ ส่วนมากจะเป็นเรื่องของการพาไปทานข้าว พาไปทำบุญมากกว่า ปีนี้ก็ได้ไปทำบุญกันที่บางแสน อา อะไร แล้วก็ไปทานข้าวกันที่พัทยา อะไรอย่างเงี้ยสบาย
มีของอะไรแบบว่าให้คุณภรรยาไหมครับ
เออ ของคุณภรรยาตอนนี้ก็ได้ ได้ให้ไปก่อนหน้านี้แล้วนะ เป็นของที่เขาชอบ
อะไร
เขาอยากได้กระเป๋า ได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็น อย่าง ก็อย่างว่านะผู้หญิงไม่รองเท้าก็กระเป๋า เครื่องสำอาง อะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบ เออ อะไรที่เขาชอบ เราก็อยากจะให้เขาแบบโดยตรงมากกว่า ไม่อยากจะทำเซอร์ไพรส์เขา อือฮึ
ผู้หญิงพาผู้หญิงไปเลือกเองเลยป่ะคะอย่างงี้
เขา เขาเลือกของเขาอยู่แล้ว
อืม
ผู้หญิงส่วนมากจะมี จะมีอะไรที่อยู่ในใจอยู่แล้ว ผู้ชายมีหน้าที่แค่ควักเงินให้
จ่ายเงิน
ง่ายสุด อะฮะ
บอกได้ไหมว่ากี่หลักครับราคากระเป๋า
ก็ มันก็เป็นหลักหมื่นอะครับ แต่ก็ไม่ได้ ไม่ ถือว่าปีหนึ่งครั้งหนึ่งก็ถือว่าไม่ ไม่ได้อะไร ก็ถือว่าโอเคครับ
แบบนี้จะหาเวลาพาครอบครัวไปเที่ยวบ้าง
เอ่อ ทุก ๆ ปีก็น่าจะมีครับ ปีนี้ก็ต้องไปไหว้พระกันที่ฮ่องกง อะไรอย่างเงี้ย คือมันจะเป็นวัดหนึ่ง ซึ่งแบบตอนแรกก็ไม่ได้เชื่อเท่าไรว่าแบบไหว้แล้วได้งาน ไหว้แล้วดี ไหว้แล้วต่อ ดีต่อชีวิต ต่อ ต่ออะไร สุขภาพ ซึ่งพอเราไปปีแรกปุ๊บ กลายเป็นว่ากลับมาแล้วทุกอย่างมันดี ก็ไปปีที่ สอง ปีที่ สาม เพราะฉะนั้นรู้สึกว่า เออ มัน เราต้องไปไหว้ทุกปี อะไรอย่างเงี้ย
อืมแพลนไปเมื่อไหร่
อืม น่าจะประมาณเดือนพฤศจิกา ไปไหว้วัดกังหัน
พาน้องไปด้วย
ใช่ ไปด้วย ไปด้วยครับ เพราะว่าหลาย ๆ คน ตอนแรกก็ไม่ ไม่ได้เชื่ออะไรมาก แต่ แต่หลาย ๆ คนบอกว่า ถ้า ถ้าเป็นเรื่องการของาน เรื่องสุขภาพเนี่ยก็ต้องไปวัดนี้นะ เราก็ เออ ก็ลองไปไหว้ดู แต่พอไปไหว้แล้วรู้สึก อืม มัน มัน มันใช่ มันโดน อะไรอย่างเงี้ย
ยังถามเรื่องสุขภาพภรรยานิดนึงครับตอนนี้เห็นว่าป่วยบ่อย
ครับ
เข้าโรงพยาบาล
ไม่ค่อยสบาย
ใช่
บ่อย
บ่อย
อาจจะเป็นช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงที่แบบ เอ่อ ไปเที่ยวกันเยอะมั้งครับ พอเที่ยวเยอะปุ๊บก็ไม่ได้ออกกำลังกาย ไม่ได้ค่อยดูแลสุขภาพเท่าไร เขาจะมีปัญหาเรื่อง เอ่อ ท้องผูก มีปัญหาเรื่องการเข้าห้องน้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอก็กลัวว่ามันจะเป็นที่ระบบข้างในหรือเปล่า ก็ต้อง ก็ต้อง check up อาการดูเรื่อย ๆ แต่ที่ผ่านมาอาการก็ ก็โอเคครับ บางทีก็ต้องไป admit โรงบาล วันนั้นประมาณ ห้า วัน เพราะว่าเป็นโรค เขาเรียกว่า อ่า ติดเชื้ออย่างรุนแรงที่คอ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาใช้เสียงเยอะ
แบบนี้คุณภรรยา
เขาใช้เสียงทุกวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องแบบให้ยาฆ่าเชื้อเยอะมาก อือฮึ
ป่วยบ่อยแบบนี้เป็นห่วงบ้างไหมครับ
ผมว่ามันก็น่าเป็นห่วงนะ แต่ เราก็ได้แต่บอกเขาว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการออกกำลังกายแล้วก็การดูแลตัวเองให้เยอะๆเพราะว่าบางทีเราทำงานจนเพลินหรือว่าคิดว่าตัวเองไม่เป็นอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ค่อยได้ระวังเท่าไรแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าทุกคนมันมีมันมีโรคหรืออะไรสักอย่างที่มันซ่อนอยู่ในตัวถ้าเราอ่อนแอเมื่อไรไอ้ตรงนั้นมันก็จะออกมาอืมแต่ถ้าเราดูแลสุขภาพมันก็น่าจะดูแลโรคตรงนั้นได้
ส่วนเรามีส่วนช่วยดูแล
แล้วพอถ่ายละครอย่างนี้มีมีได้ไปดูแล
เอ่อถือว่าน้อยนะบางทีแบบผมเจอภรรยาวันหนึ่งก็ ชั่วโมงสองชั่วโมงก่อนนอนแค่นั้นเองตื่นเช้ามาอย่างวันตื่นเช้ามาก็ออกจากบ้านแล้วกลับบ้านไปก็ สามสี่ ทุ่มอาบน้ำนั่งคุยแป๊บหนึ่งก็นอนแล้วก็แบบไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไรยิ่งลูกบางวันบางบางทีไม่ได้เจอกัน สามสี่ วันเราหลับเอ๊ยเขาหลับแล้วเราเพิ่งถึงบ้านเราตื่นไปทำงานเขายังไม่ตื่นเลยอะไรอย่างเงี้ยอืม
เขามีบ่นบ่นไหมอะครับว่าเป็นเวลา
อย่างพัฒนา
ไม่บ่นครับปกติแม่เขาจะให้ ไลน์ หาผมเอง <chuckles> ตอนนี้มันมีวิดีโอคอลง่ายมากปะป๊าอยู่ไหนไหนขอดูหน่อยซิข้างรอบๆเป็นยังไงบ้างผมว่าอันนี้ไม่ใช่ลูกแล้วแหละน่าจะเป็นแม่
เช็คแฟนเช็ค
ตอนนี้พัฒนาการของน้องเป็นยังไงบ้างครับ
<chuckles> ก็ดีครับดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับแล้วก็ดื้อขึ้นเรื่อยๆตามลำดับด้วยเพราะว่าเป็นวัยที่เขาเรียกเป็นวัยห้าขวบมันเป็นวัยที่แบบอยากจะถามทุกอย่างอยากจะรู้สาเหตุอยากจะรู้ที่มาที่ไปอย่างเช่นถามว่าทำไมรถถึงติดติดทำไมต้องติดด้วยล่ะคะเราก็ตอบอ๋อติดเพราะว่ารถมันเยอะเอ๊ะทำไมรถมันเยอะอะคะก็คนมันเยอะแล้วทำไมคนมันเยอะคะเขาจะมีอะไรมาตลอดเพราะฉะนั้นน่ะหมอบอกว่าห้ามปฏิเสธคำถามลูก
อืม
หน้าที่ของเราก็คือไปทุกที่ต้องตอบคำถามทุกที่
อืม
อา
อย่างคุณแม่ป่วยบ่อยอย่างนี้แล้วใครช่วยดูแลน้อง
อาที่บ้านมีคุณปู่คุณย่าอยู่
อืม
ก็เลยช่วยแบ่งเบาภาระพวกเราไปได้นิดหนึ่งเพราะว่าอย่างน้อยเขาอยู่ที่บ้านก็ยังอยู่กับคุณปู่คุณย่าได้ซึมซับเขาเรียกว่าความเป็นไทยความเป็นอะไรที่แบบเด็กความอ่อนโยนอะไรอย่างเงี้ยอือฮึๆ
พี่ลิฟวางแผนน้องให้เป็นยังไงคะในอนาคตเพราะว่าเห็นให้เรียนอินเตอร์
ก็คงเรื่องเรื่องการศึกษาผมว่าน่าจะให้ทางโรงเรียนเขาเป็นคนดูแลเพราะว่าอย่างน้อยผมอยากจะให้เขาได้ภาษาเยอะๆเพราะว่าเรารู้สึกว่าจะเข้า เอ อี ซี แล้วมันจะต้องเข้ากับสังคมที่แบบมันกว้างขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะให้เขาได้ภาษาเยอะๆส่วนเรื่องความเป็นไทยเรื่องของขนบธรรมเนียมหรือว่าอะไรสหลายๆอย่างเราก็น่าจะมาสอนเองที่บ้านอือฮึ
ค่ะ
จ๊ะ
แฟนๆยังคิดถึงผลงานเพลงของพี่ลิฟอย่างเงี้ยยังจะมีโอกาสได้ไหมคะ
เอ่อไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ว่าจะมีไม่ไม่ไม่ได้มีงานนะอาจจะมีแบบงานเขาเรียกอะไรรวมๆกันมาอีกสักครั้งหนึ่งแต่จะเป็นอะไรเดี๋ยวต้องติดตามกันตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงการพูดคุยกันอยู่
<chuckles> แสดงว่ามีแน่ๆภายในปีนี้หรือเปล่าคะ
เอ่อน่าจะนะครับน่าจะน่าจะแต่เดี๋ยวต้องต้องดูความเป็นไปได้ว่ามันจะได้เท่าไรถ้าถ้ามีผมว่าน่าคนดูน่าจะชอบ
ไปคู่กับพี่ออยป่ะครับ
แน่นอนครับ
อืม
อันนี้ต้องฟิตร่างกายเต็มที่เลยไหมคะ
ก็มาก็ต้องดูแลตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเพราะว่าเราไม่รู้ว่างานอะไรมันจะเข้ามาเมื่อไหร่ก็ก็พต้องต้องต้องร่างกายต้องเตรียมพร้อมไว้
เอาลูกร่วมแจมเลยไหมคะสมัยนี้
อือฮึ หวังว่าไม่ล่ะ <chuckles> ผมเป็นคนอยากจะให้อยากให้ลูกเรียนมากกว่าไม่อยากให้เขาเข้ามาแบบทำงานอะไรอย่างเงี้ยเหนื่อย
โอเคเนาะโอเคนะโอเค
ครับผมขอบคุณครับ